หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พู ห้าพูพี่น้อง มีแต่งามๆ เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่ง 120 พี่น้อง ส่ง 120 นี่หน่วยนี่ครับ
ไอ้ทัศน์มาส่งบินกูไม่หมดแน่ๆ เลยเนี่ย
ตัวนี้มีแต่พูพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่พู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพูเด้อพี่น้อง พี่น้องเด้อ เบิ่งหน่วยนี่สิประมาณจักโล 4 โลพี่น้อง หน่วยนี่ 4 โล 4 โลกับขีดหนึ่ง ต้นทุนก็ประมาณอยู่ 480 พี่น้อง ราคาส่ง 480 พี่น้อง
มีประมาณ เรียนประมาณพวกจะเมื่อ
นี่เป็นเคเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นเคนะ ไง เคท้องลัง ไง มื้อนี้เบอร์งาม ทุเรียนยะลาพี่น้อง เป็นทุเรียนหมอนทองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งราคาทุเรียนกันเนาะพี่น้องเนาะ มาจากจังหวัดยะลาเนาะ
ใหญ่กว่า อันนี้เป็นตัวสวย อันนี้เป็นตัวสวย ป้ายแดงน่าจะเป็นตัวสวย ไอ้สีน้ำเงินตัวนั้นอยู่ไหน อันนี้นะ นี่แหละ
อะไร
ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม
อะไรเบอร์ลอย
แล้วตัวนั้นล่ะ
แกเบอร์ไหนอ่ะ
ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เบิ่งทุเรียนยะลาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากครับ ต้องการซื้อต้องการไปขายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางจากกาบเชิงไปช่องจอมพี่น้อง ระหว่างกาบเชิงไปช่องจอมพี่น้อง อยู่มาจากกาบเชิงอยู่ขวามือเด้อพี่น้องเด้อ มีร้านส่งอยู่นี่ร้านหนึ่งครับ อยากได้หยังเป็นเงาะเป็นทุเรียน ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง เป็นองุ่น เป็นแอปเปิล เป็นหยังมีหมดครับ เป็นเงาะ เป็นทุเรียน เป็นลองกอง เป็นมังคุดเนาะ นี่ครับ บ่าวบรรณ์มาฮอดบ้านแล้วครับ นี่บ่าวบรรณ์ซื้อมา มาขายครับถือมาลองเมืองเนาะพี่น้องเนาะ งามครับพี่น้อง ราคาทุเรียนยะลาเนาะพี่น้องเนาะ
มาเบิ้ง
บอกราคาเบิ้งเนื้อแม่บ้านมาเบิ้งเนื้อ กำลังส่งความงามของทุเรียน แม่บ้านแกะเนื้อโอ้ยเบิ้งเนื้อพี่น้อง
สวยมากเลยพี่น้อง
เบิ้งเบิ้งเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
โอนก็ได้จ้ะลูก สวยมาก
หันมาเบิ่ง
เดี๋ยวจะแกะก่อนแกะเลยไหมลูก พ่อเอาโฟมมาน่ะโฟม
เอาอย่างน้อครับ สมโล50ครับเลือกเอาเลยครับนี่ถุงครับ ลองกอง40 บาทครับงองสวยครับอันนั้นลูกละ10 บาทครับแอปเปิล นี่ถุงครับกระสอบเอาไปใช้เลยครับพี่น้องเลย กระสอบเลย
ทุเรียนลูกนี้เนื้อโล8เด้อพี่น้องเออโล7เบิ่งมันจะได้เนื้อหลายบ่เปลือกบางบาง เป็นเนื้อ อย่างงาม เปลือกบางแห้งเลยพี่น้อง ว้าย สีแดงค่ะ
สีแดงครับผม
โล 40 บาทค่ะ
40 บาทครับบัง แก้วมังกรแดง
จ้ะ44
อะไรคิดเอาเลย อันนี้เป็นกล้วย กล้วยหวี35 บาท
พี่น้องว่าเนื้อมันงามแห้ง
เนี่ย
โล7 ขีดเองนะพี่น้องนะ
เป็นทุเรียนยะลาเด้อพี่น้อง
สวยมาก
สั่งเองคิดเองดี80 บาท เงินจักบาท90 บาทโลขีดโอ้95 บาทอันนั้น50 เออ95
แป๊บนึง
แป๊บนึงครับพี่
แล้ว
แป๊บเดียวเด้อ
พี่น้อง
150
ทุเรียนโล7 ขีดพี่น้องบนเนื้อ
โอ้ได้หลายครับพี่น้อง
น้ำหนักโล7 ขีดเนื้อเยอะมากเลยเปลือกบางอยู่ นะ
เดี๋ยว
พอถ่ายแล้วล่ะก็ เอาลงเบิ้ง
อ้าวคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องทุเรียนยะลาเนาะเรื่องของทุเรียนยะลาเนาะพี่น้องเนาะ
มือถึงคน
ครับฝากไว้ส่ำนี้ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์ในเด้อครับเด้อสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พี่น้อง พี่น้องเอาต้นยังคอมเมนต์มาบอกบ่าวบรรณ์ในเด้อครับเด้อ ต้นนี้ มันเป็นหน่วยต้นติดดินเลยพี่น้องเลย